นิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่าน เรื่องเฉินผิงบุตรแห่งราชามังกร บทที่ 4220 วิชาลับ 555 อย่าพูดไร้สาระแค่ลองดูถ้าคุณมีความสามารถ เมื่อหวังชิงซีเห็นว่าเฉินผิงเห็นด้วยเขาก็ดีใจมากทันที เฉินผิงคุณมันบ้าไปแล้วพวกเรา หลิวรูหยานรู้สึกกังวลและต้องการหยุดเฉินผิง ท้ายที่สุดแล้วหลิวรูหยานเป็นคนที่สนิทกับเฉินผิงที่นี่มากที่สุด ท้ายที่สุดพวกเขาก็นอนด้วยกัน รูหยานไม่ต้องกังวลเจ้าไม่เชื่อคนของตัวเองด้วยซ้ำเหรอ เฉินผิงพูดกับหลิวรูหยานด้วยรอยยิ้ม เมื่อหลิวรูหยานได้ยินสิ่งนี้จู่ๆใบหน้าของเธอก็เริ่มเขินอายและเธอก็พยักหน้าและพูดว่าฉันเชื่อคุณ คุณหลิวไม่ต้องกังวลหากสหายลัทธิเต๋าเฉินตกอยู่ในอันตรายเราจะไม่มีวันยืนเฉย เฉินเวินเหลียงกล่าว หลายคนได้รับการช่วยเหลือจากเฉินผิงดังนั้นพวกเขาจะไม่นั่งเฉยๆ หากเฉินผิงตกอยู่ในอันตราย เฉินผิงกระโดดขึ้นถือดาบสังหารมังกรและยิงแสงดาบออกไปทันทีมุ่งหน้าไปยังหวังชิงซี ทึ่งแม้ว่าคุณจะอยู่ในระดับที่ 6 ของอาณาจักรข้ามความทุกข์ยาก แต่คุณก็กล้าที่จะอวดดีขนาดนี้ หวังชิงซีตะคอกอย่างเย็นชาและคว้าความว่างเปล่าด้วยฝ่ามือของเขา ทันใดนั้นก็มีเสียงฟ้าร้องและสายฟ้าดังขึ้น จากนั้นฟ้าร้องและฟ้าผ่าเหล่านั้นก็ถูกจับในมือของหวังชิงซีและกลายเป็นดาบยาว เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนก็ตกใจ ท้ายที่สุดแล้วนี่มันน่าทึ่งเกินไปในฐานะเภสัชกรคุณเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนอย่างไร กู่เทียนเฉาที่อยู่ด้านข้างยิ้มอย่างเย็นชาและกล่าวว่ามันเป็นเพียงเทคนิคการลับหากผู้นำนิกายของเราต้องการทำให้เกิดฟ้าร้องและฟ้าผ่า สิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือคิดเฉินผิงมีต้นกำเนิดของฟ้าร้องและฟ้าผ่าเพียงแค่คิดพลังดั้งเดิมของฟ้าร้องและสายฟ้าก็จะระเบิดและสายฟ้าและฟ้าร้องก็จะปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าและโลกทันทีแสงดาบของเฉินผิงรุมเข้าหาเขาและหวังชิงซีก็เริ่มต้านทานอย่างอดทนบูมทันใดนั้นแสงสีทองก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าและร่างของหวังชิงซีก็ถอยกลับทันทีและดาบยาวที่เปลี่ยนไปจากฟ้าร้องและสายฟ้าในมือของเขาก็แตกสลายในทันทีหวังชิงซีรู้สึกหวาดกลัวเขาอยู่ในระดับที่สองของอาณาจักรมหายานแม้ว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์ด้านอาเรและได้รับการฝึกฝนจนถึงระดับที่สองของอาณาจักรมหายานแต่พลังที่เขาสามารถปลดปล่อยได้อาจไม่ดีเท่ากับพระภิกษุอื่นๆแต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่สามารถป้องกันการโจมตีจากพระภิกษุเกรด6ในอาณาจักรข้ามความทุกข์ยากได้ไม่ว่าเฉินผิงจะเก่งแค่ไหนเขาจะก้าวข้ามหลายระดับได้อย่างไร แสดงทักษะพิเศษของคุณออกมาถ้าไปเผชิญหน้ากับฉันความแข็งแกร่งของคุณไม่เพียงพอเฉินผิงพูดด้วยรอยยิ้มเย็นชาหวังชิงซีรู้ว่าเฉินผิงไม่ได้คุยโม้ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะประมาทและหยิบกระดาษเครื่องรางสีทองที่สูงเท่ากับบุคคลออกมาจากอ้อมแขนของเขากระดาษยันถูกปกคลุมไปด้วยอักษรรูนอย่างหนาแน่นขณะที่กระดาษยันถูกเผายักษ์สีทองก็ปรากฏตัวขึ้นเล็กน้อยด้านหลังหินสีน้ำเงินยักษ์ถือดาบยักษ์อยู่ในมือของเขาเอาเลือดมาเป็นแนวทางกินมนุษย์เคารพสวรรค์และโลกและปลิดชีวิตของข้าหวังชิงซีดูเหมือนจะตกตะลึงพูดพึมพำและร่างกายของเขาเริ่มค่อยๆโปร่งใสหวังชิงซีสร้างแมวน้ำด้วยฝ่ามือของเขาและค่อยๆรวมเข้ากับร่างของยักษ์สูง100 ฟุตบาสชั่วขณะหนึ่งยักษ์ตัวสั่นและร่างกายของเขาก็มีชีวิตขึ้นมายักษ์และหวังชิงซีรวมตัวเข้าด้วยกันจริงๆแล้วออร่าที่เปล่งออกมาจากยักษ์นั้นเหมือนกับหวังชิงซีเลยใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความตกใจและแม้แต่กู่เทียนเฉาก็ขมวดคิ้วเขาไม่คิดว่าหวังชิงซีจะทำกลอุบายเช่นนี้ได้เมื่อเฉินผิงเห็นสิ่งนี้เขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยนี่เป็นครั้งแรกที่เฉินผิงได้เห็นเทคนิคการหลอมรวมแบบนี้555เฉินผิงเป็นเกียรติของคุณที่ได้ตายภายใต้เทคนิคลับของนิกายทำลายสวรรค์ของเราหวังชิงซีหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเมื่อพูดเช่นนั้นหวังชิงซีก็ฟันดาบไปที่เฉินผิงในขณะนี้เฉินผิงอ่อนแอราวกับมดต่อหน้าหวังชิงซีเมื่อเฉินผิงเห็นสิ่งนี้เขาก็หยุดประมาทร่างกายของเขาก็เปล่งแสงสีทองออกมาทันทีร่างสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขาและคริสตัลมังกรบนหน้าอกของเขาก็ฉายแสงเช่นกันมังกรทองตัวใหญ่ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นด้านหลังเฉินผิงบทที่ 4221 มีแผนอยู่แล้วคำรามมังกรทองคำรามแผ่นดินสั่นสะเทือนและทันใดนั้นคลื่นขนาดใหญ่ก็เกิดขึ้นในทะเลทุกคนรีบสวมโล่เพื่อปกป้องความปลอดภัยของเรือวิญญาณหวังชิงซีมองไปที่มังกรทองที่อยู่ด้านหลังเฉินผิงและความเย่อหยิ่งดั้งเดิมของเขาก็หายไปคุณเป็นใครทำไมคุณถึงทำให้มังกรทองปรากฏตัวได้คุณใช้เวทมนต์สะกดแบบไหนหวังชิงซีถามคุณถามแม่คุณมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เธอทำอยากถูกทุบตีคุณจะถูกทุบตีเรื่องไร้สาระมีมากมายเปลวไฟลุกโชนบนร่างของเฉินผิงและแม้แต่ร่างของมังกรทองก็ยังสว่างไสวด้วยเปลวไฟ แปลงร่างเป็นมังกรไฟแล้วอ้าปากเปื้อนเลือดคุณกำลังมองหาความตายหวังชิงซีคำรามด้วยความโกรธและฟันไปที่เฉินผิงด้วยดาบยักษ์ในมือของเขามังกรทองคำรามและพุ่งไปข้างหน้าเผชิญหน้ากับดาบยักษ์บูมดาบยักษ์ถูกมังกรทองคำสกัดกั้นไว้จากนั้นมังกรทองก็พ่นไฟมังกรออกมาและเปลวไฟหนาก็ล้อมรอบยักษ์ทันทีเปลวไฟเต็มท้องฟ้าสะท้อนทั้งท้องฟ้าเป็นสีแดงและแม้แต่ทะเลก็ยังลุกเป็นไฟเฉินเวินเหลียงและคนอื่นๆไม่มีทางเลือกนอกจากต้องล่องเรือวิญญาณไปไกลๆ555คุณแค่ล้อเล่นถ้าคุณต้องการเผาฉันให้ตายด้วยเปลวไฟฉันเป็นยักษ์ที่ไม่กลัวน้ำและไฟและไม่มีชีวิตไม่มีความกลัวตายถ้าจะเอาชนะข้าได้ก็แค่ฝันหวังชิงซีถูกห่อหุ้มด้วยเปลวไฟไม่กลัวแต่หัวเราะเสียงดังยักษ์ของเขาตัวนี้ถูกสร้างขึ้นโดยใช้เทคนิคลับของนิกายทำลายสวรรค์และไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากเนื้อและเลือดดังนั้นเขาจึงไม่กลัวเปลวเพลิงเลยเช่นเดียวกับหุ่นเชิดมันไม่มีชีวิตและไม่รู้ว่าเป็นหรือตายตอนนี้หวังชิงซีกำลังรวมตัวกับยักษ์ทุกอย่างถูกควบคุมโดยหวังชิงซียักษ์ไม่มีความคิดของตัวเองยักษ์ยืนอยู่ในเปลวไฟร่างกายของเขาเปล่งแสงสีทองออกมาเปลวไฟไม่สามารถสร้างอันตรายใดๆให้กับยักษ์ได้ในเมื่อเจ้าถูกเผาให้ตายไม่ได้ฉันจะสับเจ้าให้ตายเฉินผิงกระโดดขึ้นไปยืนบนหัวมังกรดาบสังหารมังกรในมือของเขาปะทุด้วยแสงดาบยาว100ฟุตจากนั้นเขาก็เหวี่ยงมันอย่างสุดกำลังแสงดาบกลิ้งเข้ามาถือแสงสีขาวพราวดังก้องออร่าต่างๆในร่างกายของเฉินผิงไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาและเขาก็ฟันดาบใส่ยักษ์ด้วยดาบทีละเล่มเฉินผิงชักดาบออกมาอย่างรวดเร็วและทุกครั้งที่เขาโจมตียักษ์ด้วยดาบของเขาประกายไฟก็ระเบิดไปทั่วท้องฟ้า555ฉันบอกว่ามันไม่มีประโยชน์แม้ว่าดาบของคุณจะดีแต่มันก็ไม่สามารถทะลุการป้องกันของยักษ์ของฉันได้เลยหวังชิงซีหัวเราะเฉินผิงเพิกเฉยต่อเขาเลยแต่ยังคงโจมตีต่อไปคลื่นขนาดใหญ่ที่เกิดจากดาบนี้กลิ้งไปในทะเลและเสาน้ำก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับว่ามันเป็นจุดสิ้นสุดของโลกหวังชิงซีซึ่งแต่เดิมไม่สนใจจู่ๆก็มีรอยแตกเล็กๆมากมายบนร่างของยักษ์และเส้นต่างๆบนยันขนาดใหญ่ที่เขาหยิบออกมาก็สั่นสะท้านจริงๆเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ยักษ์ของหวังชิงซีไม่ใช่หุ่นเชิดจริงๆแต่ถูกสร้างขึ้นโดยใช้เทคนิคและอักษรรูนที่เป็นความลับพลังและการป้องกันที่เขาครอบครองไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากวัสดุของเขาเองแต่ทั้งหมดได้รับการสนับสนุนจากอักษรรูนที่หนาแน่นบนกระดาษยันหากรูนถูกทำลายความแข็งแกร่งของยักษ์ก็จะลดลงเช่นกันให้ตายเถอะฉันคิดว่าคุณเสียความพยายามไปแล้วแต่ไม่คิดว่าคุณจะมีแผน หวังชิงซีขมวดคิ้วเล็กน้อยและไม่กล้าประมาทฉันเห็นเขาดึงแก่นเลือดออกมาจากกลางคิ้วของเขาและทาแก่นแท้ของเลือดลงบนกระดาษยันโดยตรงยักษ์สีทองเปลี่ยนเป็นสีแดงในทันทีและอักษรรูนที่หนาแน่นก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดด้วยอักษรรูนเปื้อนเลือดปกคลุมร่างของยักษ์เปล่งรัศมีแห่งความหวาดกลัวถึงคิวของฉันแล้วหวังชิงซีตะโกนเสียงดังดาบในมือของเขาเปล่งประกายด้วยแสงและความว่างเปล่าก็ถูกเปิดออกทันทีเฉินผิงยืนอยู่บนหัวมังกรรู้สึกถึงพลังของดาบแต่เขาไม่ได้หลบเลยแต่กระโดดบทที่ 4222 คุณวาดอะไร ทั้งคนตรงไปที่ดาบยักษ์คุณเฉินจะทำอะไร เมื่อเนี่ยเหิงเห็นสิ่งนี้เขาก็ตกใจทันที นักพรตเต๋าหนุ่มเฉินจะไม่ฆ่าตัวตายใช่ไหม ทำไมคุณไม่หลบหรือหลบแต่มุ่งหน้าไปยังดาบยักษ์ล่ะ เฉินเหวินเหลียงไม่เข้าใจว่าเฉินผิงกำลังจะทำอะไร แม้แต่หวังชิงซีเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าเฉินผิงจะไม่หลบเลี่ยงแต่ตอนนี้เขาจะเริ่มทักทายเขานี่มันเหยียดหัวให้สับหัวตัวเองเลย ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น มันเป็นการหลอกลวงหรือไม่ เมื่อหวังชิงซีไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ร่างกายของเฉินผิงก็ชนเข้ากับดาบยักษ์ในมือของเขาโดยตรง บูม พร้อมกับเสียงดังแสงสีทองก็สาดไปทั่ว ร่างสีทองที่ทำลายไม่ได้ของเฉินผิงร่วงหล่นลงมาทีละชิ้นราวกับเกล็ดหิมะและค่อยๆหายไป เมื่อแสงสีทองส่องประกายทุกคนก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นว่าร่างกายที่บางเฉียบของเฉินผิงสามารถทนต่อการโจมตีของดาบยักษ์ได้ และเขาก็จับดาบยักษ์ไว้แน่นด้วยฝ่ามือทั้งสองข้าง ด้วยดวงตาที่ดูถูกเหยียดหยามและเย็นชา เป็นไปได้ยังไง หวังชิงซีตกตะลึงทันที เจ้าต้องรู้ว่าด้วยดาบฟาดตอนนี้ แม้แต่ปรมาจารย์ในอาณาจักรมหายานก็ยังถูกกำจัดไปในการโจมตีเพียงครั้งเดียว แม้ว่าเขาจะต่อต้านเช่นนี้ แต่เฉินผิงอยู่ที่ระดับที่ 6 ของอาณาจักรข้ามความทุกข์ยากเท่านั้น เขาจะทนต่อการถูกโจมตีและไม่ได้รับบาดเจ็บได้อย่างไร นี่เป็นไปไม่ได้ คนอื่นๆก็สับสนและจ้องมองอย่างว่างเปล่า ถ้าเราพูดถึงความแข็งแกร่งของเฉินผิงหลายคนคงเคยเห็นแล้ว แต่ฉันไม่เคยคาดหวังว่าเฉินผิงจะยอดเยี่ยมขนาดนี้ นี่เป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากกับดาบเล่มนี้ หากร่างกายไม่แข็งแกร่งพอคงไม่มีใครกล้าลอง ที่รักนี่เป็นสิ่งที่พระภิกษุระดับ 6 ในอาณาจักรข้ามความทุกข์ยากสามารถทำได้หรือเปล่า เจินหยวนเต่าเลียริมฝีปากของเขาด้วยสีหน้าเหลือเชื่อคนอื่นๆยิ่งตกใจและพูดไม่ออกเมื่อสู้เทียนซั่วและคนอื่นๆเห็นฉากนี้หัวใจของพวกเขาเต้นแรงหากเฉินผิงฆ่าหวังชิงซีก็จะไม่มีใครรอดพ้นไปได้ประธานสู้เราควรทำอย่างไรดีเฉินผิงคนนี้นิสัยเสียเกินไปเขาไม่ใช่มนุษย์เปาหลงซิงพูดด้วยความกลัวบนใบหน้าของเขาคุณกลัวอะไรหวังชิงซีอาจไม่แพ้แค่รอดูถ้าหวังชิงซีแพ้เราจะแอบหนีไปอย่างไรก็ตามตอนนี้ไม่มีใครสนใจเราแล้วหากไม่ได้ผลเราจะฆ่าเขาถ้าเขาปฏิเสธที่จะยอมรับว่าเขากำลังสมรู้ร่วมคิดกับนิกายทำลายสวรรค์พวกเขามีหลักฐานไหมพวกเขากล้าฆ่าพวกเราทุกคนจริงๆเหรอสู้เทียนซั่วกำลังจะรอดูอย่างไรก็ตามเขาก็เตรียมตัวมาอย่างดีที่จริงแล้วเขาเองก็กลัวแทบตายและขาของเขาก็สั่นอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่คนเหล่านี้ล้วนมองว่าเขาเชื่อฟังหากเขาแสดงความกลัวในขณะนี้คนอื่นๆจะถึงวาระจริงๆหากหัวใจของผู้คนกระจัดกระจายสู้เทียนซั่วรู้ว่าเขาจะไม่มีชิปเลยคุณยักษ์ดูสูงและทรงพลังแต่คุณไม่มีความแข็งแกร่งเลยกลายเป็นว่าคุณเป็นแค่ผู้แพ้การเยาะเย้ยปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเฉินผิงและเขาพูดกับหวังชิงซีหวังชิงซีโกรธและโกรธเขากัดฟันแล้วพูดว่าอย่าเพิ่งภูมิใจฉันยังไม่พ่ายแพ้บาสทันใดนั้นดาบยักษ์ก็เริ่มถูกปกคลุมไปด้วยอักษรรูนเปื้อนเลือดและพลังอันรุนแรงก็ระเบิดออกมาเฉินผิงมองดูอักษรรูนเปื้อนเลือดที่กระพริบบนดาบยักษ์และยิ้มให้สดใสยิ่งขึ้นเล่นกับอักษรรูนกับฉันคุณยังเขียวอยู่นิดหน่อยหลังจากที่เฉินผิงพูดจบเขาก็ใช้นิ้วของเขาดึงดาบยักษ์ออกมา 2-3 ครั้งทันใดนั้นพลังที่กำลังจะระเบิดจากดาบยักษ์ก็สงบลงและดาบยักษ์ก็สั่นสะท้านกระแทกยักษ์ออกไปหวังชิงซีตกใจและมองดูดาบยักษ์ในมือของเขาด้วยความไม่เชื่อคุณวาดรูปอะไรบนดาบยักษ์ของฉันกันแน่หวังชิงซีถามด้วยสีหน้าตกใจคุณต้องรู้ว่านี่คืออาวุธของเขาเขามอบอักษรรูนเปื้อนเลือดทั้งหมดให้กับดาบยักษ์นี้แต่ใครจะคิดว่าอักษรรูนเปื้อนเลือดทั้งหมดจะไม่มีประสิทธิภาพหลังจากที่เฉินผิงปัด2 ครั้งบทที่ 4223 หยุดไล่ตามคุณอยากรู้เหรอเฉินผิงหัวเราะแน่นอนหวังชิงซีฟยักหน้าเขาอยากรู้จริงๆว่าเฉินผิงใช้วิธีใดในการปราบปรามอักษรรูนเลือดของเขาคุณต้องรู้ว่ารูนเลือดเหล่านี้สืบทอดมาจากนิกายทำลายสวรรค์คุณไม่ใช่ลูกของฉันฉันบอกคุณไม่ได้แต่ถ้าคุณเรียกฉันว่าพ่อฉันจะบอกคุณหรือแม้แต่สอนคุณก็ได้เฉินผิงพูดด้วยสีหน้าติดตลกเมื่อได้ยินคำพูดของเฉินผิงเฉินเวินเหลียงและคนอื่นๆก็หัวเราะไม่ได้ เมื่อมาถึงจุดนี้เฉินผิงยังมีใจที่จะพูดตลกถึงเวลาตัดสินชีวิตหรือความตายใบหน้าของหวังชิงซีซีดเซียวเขายกดาบขึ้นอีกครั้งและโจมตีเขาไม่สนใจว่ารูนเลือดบนดาบยักษ์จะได้ผลหรือไม่คราวนี้เฉินผิงไม่ได้ต่อต้านอย่างเข้มแข็งแต่สกัดกั้นมันทันทีด้วยดาบสังหารมังกรเสียงดังกราวดาบทั้งสองปะทะกันและส่งเสียงที่คมชัดร่างกายที่บางเฉียบของเฉินผิงไม่มีนัยสำคัญต่อหน้ายักษ์ตัวนี้แต่ร่างที่ไม่มีนัยสำคัญนี้ขัดขวางการโจมตีนี้ได้หลังจากที่เฉินผิงสกัดกั้นดาบได้แสงสีทองก็พุ่งออกมาจากอากาศจากนั้นก็โจมตียักษ์อย่างแรงบูมมีเสียงดังและยักษ์ก็ล้มลงทันทีโดยมีรอยแตกเล็กใหญ่มากมายปรากฏบนร่างกายของเขาลืมเรื่องของคุณไปเลยสัตว์ร้ายหวังชิงซีมองไปที่มังกรทองที่วิ่งเข้ามาและกวาดหางของเขาและคำรามด้วยความโกรธเขามุ่งความสนใจไปที่การติดตามเฉินผิงเพื่อต่อสู้เท่านั้นแต่ลืมเกี่ยวกับมังกรทองของเฉินผิงหวังชิงซีฟันมังกรทองด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขามังกรทองคำรามบิดร่างอันใหญ่โตของมันอย่างแรงจากนั้นตบดาบยักษ์อย่างแรงว้าวดาบยักษ์แตกเป็นชิ้นๆภายใต้แรงกระแทกที่รุนแรงนี้เหลือเพียงด้ามในมือของยักษ์ขึ้นอยู่กับหวังชิงซีมองไปที่ดาบยักษ์ที่หักในมือของเขาและสับสนอย่างสิ้นเชิงนี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ยเราจะสู้รบครั้งนี้ได้อย่างไรถ้าเราไม่มีอาวุธในขณะที่หวังชิงซีตกตะลึงมังกรทองก็กวาดหางของมันอีกครั้งปังร่างใหญ่ยักษ์ล้มล้มทับทันทีที่เขาล้มลงร่างกายของเขาก็แตกสลายและหวังชิงซีก็บินออกจากร่างของยักษ์เจ้าหนูเพียงแค่รอฉันก่อนฉันจะแก้แค้นไม่ช้าก็เร็วหลังจากที่หวังชิงซีพูดจบเขาก็หยิบเครื่องรางสองตัวออกมาติดไว้บนขาของเขาแล้ววิ่งหนีไปคาถาแบบนี้ทำให้คนเร็วขึ้นได้ยังอยากวิ่งอยู่ไหมเฉินผิงยิ้มอย่างเย็นชาและทันใดนั้นเปลวไฟก็ลุกขึ้นใต้เท้าของเขาและเขาเริ่มใช้บันไดอัคคีหวังชิงซีรวดเร็วมากจนเขาหายไปในพริบตาเขาคิดว่าเขาหนีไปแล้วเขาจึงหายใจเข้ายาวคุณวิ่งช้ามากแล้วยังอยากหนีจากเงื้อมมือของฉันอีกเหรอเสียงของเฉินผิงดังก้องอยู่ในหูของหวังชิงซีหวังชิงซีตกตะลึงเขาหันกลับมาและพบว่าเฉินผิงปรากฏตัวข้างๆเขาเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณใบหน้าของหวังชิงซีเต็มไปด้วยความตกใจจากนั้นเขาก็กัดฟันและเร่งความเร็วอีกครั้งแต่ไม่ว่าเขาจะเร็วแค่ไหนเฉินผิงก็ติดตามเขาเสมอฉันไม่รู้ว่าฉันวิ่งไปนานแค่ไหน แต่เสน่ห์บนขาของหวังชิงซีล้มเหลวและความเร็วของเขาก็ช้าลงและเฉินผิงก็ไม่เร่งรีบและสงบเช่นกันหยุดไล่ตามฉันทีฉันยอมแพ้ไม่เป็นไรหรอกถ้าฉันยอมแพ้เมื่อหวังชิงซีเห็นสิ่งนี้เขาก็หยุดตรงและหายใจไม่ออกเฉินผิงคว้าคอเสื้อของหวังชิงซีแล้วอุ้มชายคนนี้กลับไปทันทีตอนที่เฉินผิงอุ้มหวังชิงซีกลับมาสู้เทียนซั่วได้แอบนำใครบางคนไปขับเรือวิญญาณไปยังทวีปตะวันตกเนื่องจากเฉินเหวินเหลียงและคนอื่นๆกังวลเกี่ยวกับความสะดวกสบายของเฉินผิงพวกเขาจึงขับเรือวิญญาณเพื่อไล่ตามเฉินผิงโดยลืมเรื่องสู้เทียนซั่วและคนอื่นๆไปเมื่อพวกเขาเห็นเฉินผิงกลับมาพร้อมกับหวังชิงซีทุกคนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและรวมตัวกันรอบตัวเขาทีละคนบทที่ 4224 หนีไม่พ้น อาจารย์โอหยางฉันจะฝากผู้ชายคนนี้ไว้กับคุณ เฉินผิงมอบหวังชิงซีให้กับโอหยางซิง ท้ายที่สุดแล้วมีสาวกจำนวนมากจากเกาะเทพโอสถในนิกายทำลายสวรรค์นี้ และโอหยางซิงเพิ่งนำมันไปที่หวังชิงซี สหายนักพรตเต๋าเฉินขอบคุณมาก เกาะเทพโอสถของฉันตอนนี้เป็นแบบนี้แล้ว ฉันไม่สามารถตอบแทนคุณได้จริงๆโอหยางซิงกล่าวด้วยความอับอาย อาจารย์โอหยางเพื่อเห็นแก่เภสัชกรทุกคนในโลกสวรรค์และมนุษย์คุณไม่ลังเลเลยที่จะต่อต้านนิกายทำลายสวรรค์เพียงลำพัง สิ่งที่ฉันทำคือไม่มีอะไรเลย เฉินผิงปลอบโอหยางซิง จากนั้นมองไปที่ทะเลและพบว่าเรือวิญญาณของสู้เทียนซั่วและคนอื่นๆหายไปนานแล้วเขาตกใจมากและพูดว่าสู้เทียนซั่วและคนเหล่านั้นอยู่ที่ไหนมันพังแล้วปล่อยให้พวกมันหนีไปตอนนี้ไม่มีใครสนใจ เมื่อเฉินเวินเหลียงเห็นดังนั้นเขาก็รีบพูดอย่างกังวลใจพวกมันวิ่งไปได้ไกลแล้วรีบไล่ล่าพวกมันกันเถอะเจินหยวนต่าวกล่าวใช่แล้วไล่ตามเร็วเข้าโจเฉียนก็บอกให้เขาไล่ตามเร็วๆด้วยอาจารย์โอหยางลาก่อนเราจะมารวมตัวกันที่การประชุมปรมาจารย์ทางการแพทย์ในปีหน้าเฉินผิงยกมือไปทางโอหยางซิงแล้วพูดถ้าอย่างนั้นฉันจะรอคุณอยู่สหายนักพรตเต๋าเฉินโอหยางซิงก็โค้งคำนับมือของเขาด้วยเมื่อเฉินผิงและคนอื่นๆกำลังจะจากไปหวังชิงซี่กล่าวว่าเฉินผิงคุณบอกฉันได้ไหมว่าคุณวาดอะไรบนดาบยักษ์ของฉันที่ระงับอักษรรูนเลือดของฉันคุณบอกฉันว่าฉันสามารถพักผ่อนได้อย่างสงบแม้ว่าฉันจะตายเอาล่ะให้ฉันบอกคุณว่าสิ่งที่ฉันวาดในตอนนั้นคือลวดลายศักดิ์สิทธิ์เฉินผิงพูดช้าๆรูปแบบศักดิ์สิทธิ์หวังชิงซีสะดุ้งดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อบนใบหน้าของเขา และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พึมพำกับตัวเองรูปแบบศักดิ์สิทธิ์มันกลายเป็นรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนว่าฉันจะไม่แพ้ไม่ยุติธรรมโอหยางซิงและคนอื่นๆไม่รู้ว่ารูปแบบศักดิ์สิทธิ์คืออะไรแต่เมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ของหวังชิงซีรูปแบบศักดิ์สิทธิ์จะต้องทรงพลังมากเฉินผิงและคนอื่นๆขับเรือวิญญาณเพื่อไล่ล่าสู้เทียนซั่วและคนอื่นๆในขณะที่โอหยางซิงพาหวังชิงซีและสาวกเกาะเทพโอสถที่เหลือกลับไปที่เกาะเทพโอสถประธานสู้พวกเขากำลังตามทันแล้วเราต้องเร่งความเร็วถ้าเราหลบหนีไปยังทวีปภูมิภาคตะวันตกคนเหล่านี้จะปล่อยเราไปไม่ได้เปาหลงซิงตกใจมากจนตัวสั่นไปหมดเมื่อเห็นว่าเฉินผิงและคนอื่นๆกำลังขับเรือวิญญาณเพื่อตามทันแน่นอนว่าสู้เทียนซั่วรู้ดีว่าแม้ว่าพวกเขาจะมาถึงทวีปตะวันตกเฉินเหวินเหลียงและเฉินผิงก็จะไม่มีวันปล่อยพวกเขาไปวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้คือกำจัดเฉินผิงและคนอื่นๆในทะเลอันกว้างใหญ่เพียงแต่ว่าคนเหล่านี้ไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเฉินผิงได้เลยแม้แต่นิกายทำลายสวรรค์ก็ถูกทำลายและหวังชิงซีก็ถูกจับได้อย่างไรเอาล่ะหยุดพูดได้แล้วฉันรู้คุณกำลังบีบหูฉันอยู่น่ารำคาญหรือเปล่าสู้เทียนซั่วจ้องมองไปที่เปาหลงซิงเขารู้ทุกอย่างแต่เขาจะทำอะไรได้ประธานสู้ถ้าเราไม่ไปที่ทวีปตะวันตกตอนนี้เราอาจยังมีวิธีที่จะฆ่าคนเหล่านั้นที่อยู่ข้างหลังเราได้ในเวลานี้ชายชราในชุดขาวเดินไปหาสู้เทียนซั่วและเปาหลงซิงสู้เทียนซั่วและเปาหลงซิงต่างมองไปที่เภสัชกรชราและขมวดคิ้วเล็กน้อยเพราะไม่มีใครรู้จักคนนี้ครั้งนี้แม้ว่าพวกเขาจะนำโดยสมาคมเภสัชกรภาคตะวันตกตระกูลเปาและตระกูลเตียวแต่ก็มีเภสัชกรคนอื่นๆมาร่วมด้วยเพียงแต่พลังของเภสัชกรเหล่านี้ค่อนข้างอ่อนแอดังนั้นพวกเขาจึงพูดน้อยเภสัชกรเก่าๆคนนี้เป็นผู้ปลูกฝังทั่วไปและเขาเข้าร่วมกับสู้เทียนซั่วและคนอื่นๆเพื่อรับผลประโยชน์บางอย่างแต่เขาไม่คาดคิดว่าจะได้ผลลัพธ์นี้คุณเป็นใครสู้เทียนซั่วขมวดคิ้วเล็กน้อยประธานสู้ฉันชื่อเฟิงซิงฉันเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวเฟิงในภาคกลางฉันเรียนรู้ที่จะเป็นเภสัชกรเพราะฉันชอบปรุงยาอายุวัฒนะมาตั้งแต่เด็กฉันเคยเที่ยวทะเลนี้ในภูมิภาคตะวันตกมาหลายครั้งแล้วดังนั้นฉันจึงค่อนข้างคุ้นเคยกับมันเฟิงซิงกล่าวบทที่ 4225 พายุ คุณมาจากภาคกลางทำไมคุณถึงมาออกไปเที่ยวที่ภาคตะวันตก เปาหลงซิงถาม ภูมิภาคตะวันตกเป็นสถานที่ที่มีเภสัชกรมากที่สุดและครอบครัวเภสัชกรมากที่สุดในโลกสวรรค์และมนุษย์ นอกจากนี้เมืองหยงเล่อในภูมิภาคตะวันตกยังเป็นที่ตั้งของสมาคมเภสัชกรแห่งภูมิภาคตะวันตก และยังจัดการประชุมเภสัชกรด้วยดังนั้นฉันจึงไม่มีครูดังนั้นฉันจึงได้แต่แอบเรียนรู้ศิลปะที่นี่เท่านั้น เมืองหยงเล่ออยู่ใกล้ทะเลดังนั้นฉันจึงคุ้นเคยกับทะเลนี้มาก และฉันก็เคยไปเกาะเทพโอสถมาหลายครั้งแล้ว เฟิงซิงอธิบาย เมื่อสู้เทียนซั่วได้ยินสิ่งนี้เขาก็ไม่ได้ที่จะพยักหน้าเช่นเดียวกับเฟิงซิงซึ่งครอบครัวไม่ได้มาจากครอบครัวกลั่นยาเป็นเรื่องยากมากสำหรับเขาที่จะเป็นเภสัชกรและเรียนรู้การเล่นแร่แปรธาตุด้วยตัวเอง คุณสามารถพึ่งพาการเรียนรู้ด้วยตนเองและการขโมยเท่านั้น แต่ในเมืองหยงเล่อคุณสามารถสื่อสารกับเภสัชกรจำนวนมากและเติบโตได้เร็วที่สุด คุณเพิ่งบอกว่าคุณสามารถฆ่าคนเหล่านั้นที่อยู่ข้างหลังคุณได้ เกิดอะไรขึ้น สู้เทียนซั่วถาม ประธานสู้ไม่รู้อะไรบางอย่างตอนนี้เราไม่ต้องการกลับไปยังทวีปตะวันตกแล้ว แต่หันหลังกลับและมุ่งหน้าไปทางใต้ อีกประมาณ1 ชั่วโมงเราจะเข้าสู่พื้นที่ทะเลที่มีพายุพัดเข้ามาเป็นประจำสถานที่นั้น ฉันได้ยินมาว่าพายุมาจากสัตว์ยักษ์ที่อยู่ลึกใต้ทะเล โดยจะมีพายุตามวันกำหนดทุกปีตราบใดที่เรานำคนที่อยู่ข้างหลังเราไปยังบริเวณพายุ เราก็สามารถใช้พายุนั้นฆ่าพวกมันได้ และปล่อยให้พวกเขาลงไปที่ก้นทะเลเพื่อเลี้ยงสัตว์ประหลาด ฟึงซิงกล่าว แล้วเราจะไม่เจอพายุและให้อาหารสัตว์ยักษ์ด้วยเหรอ เปาหลงซิงถามด้วยความสับสน อาจารย์เปาไม่ต้องกังวลฉันคุ้นเคยกับเส้นทางของพายุแล้ว ฉันจะหลีกเลี่ยงพายุก่อนที่มันจะมาถึง ตอนนี้เรามีเพียงทางนี้เท่านั้น หากเราไปยังทวีปภูมิภาคตะวันตก เราอาจจะไม่เห็นแผ่นดินใหญ่และจะถูกพวกเขาตามทัน ฟึงซิงอธิบาย เปาหลงซิงเงียบไป เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะเชื่อตรารับรองนี้หรือไม่ หลังจากที่สู้เทียนซั่วคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็พูดเสียงดังทันที หันหางเสือแล้วมุ่งหน้าไปทางใต้ สู้เทียนซั่วตัดสินใจเชื่อเฟิงซิงสักครั้ง เพราะสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นเรื่องจริง นอกเหนือจากวิธีนี้แล้วสู้เทียนซั่วไม่สามารถคิดวิธีใดที่จะดีไปกว่านี้ในการช่วยชีวิตของเขาได้ เรือวิญญาณเปลี่ยนเส้นทางและขับเคลื่อนด้วยพลังทางจิตวิญญาณของเภสัชกรจำนวนมาก เรือแล่นออกไปอย่างรวดเร็ว ด้วยวิธีนี้พวกเขาจะยิ่งห่างไกลจากแผ่นดินมากขึ้น เมื่อเห็นสู้เทียนซั่วและคนอื่นๆเปลี่ยนเส้นทางกระทันหันเฉินผิงและคนอื่นๆต่างก็สับสน เกิดอะไรขึ้น ทำไมคนอย่างสู้เทียนซั่วถึงเปลี่ยนเส้นทาง พวกเขาไม่ต้องการกลับไปยังภูมิภาคตะวันตกหรือ เฉินเหวินเหลียงพูดด้วยความสับสน ชายคนนี้เห็นไหมว่าเรากำลังจะตามทันและรู้ว่าเราจะไม่ปล่อยเขาไป แม้ว่าเราจะหนีไปทางตะวันตกเขาก็เลยวางแผนจะหนีไปที่อื่น เจินหยวนต่าวกล่าว เขากำลังหลบหนีไปเหรอ ทิศนี้ดูเหมือนไปทางทิศใต้มีทะเลกว้างใหญ่ไม่มีแผ่นดินเกรงว่าจะไม่มีแม้แต่เกาะ โจเฉียนพูดอย่างสับสนมาก เฉินผิงขมวดคิ้วและมองไปรอบๆ เพราะเขาไม่รู้ว่าคนพวกนี้อย่างสู้เทียนซั่วกำลังจะทำอะไร บางทีฉันอาจจะรู้ว่าพวกเขาต้องการทำอะไร ในเวลานี้จงชิงพูด ผู้อาวุโสจงรู้หรือไม่ เฉินผิงมองไปที่จงชิง พวกเขาควรจะมุ่งหน้าไปสู่ทะเลที่มีพายุ บนเรือวิญญาณของพวกเขาจะต้องมีใครสักคนที่แขวนอยู่ที่นี่ตลอดทั้งปี จงชิงกล่าว เขตทะเลที่มีพายุ ทุกคนตะลึง ทำไมฉันไม่ได้ยินเรื่องทะเลแบบนี้มาหลายปีแล้ว เจินหยวนต่าวถาม ทะเลที่มีพายุลูกนี้ไม่ได้ระเบิดทุกวัน แต่เกิดเป็นช่วงๆไม่รู้เวลาแน่ชัด แต่ฉันได้ยินมาจากคนอื่นว่าพายุลูกนี้น่ากลัวเกินไป และมีสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวในบริเวณนั้นด้วย ฉันคิดว่าสู้เทียนซั่วต้องพาเราไปที่บริเวณทะเลที่มีพายุ จากนั้นทำให้เราต้องเผชิญกับพายุและล้มลงทั้งหมด ผู้ชายคนนี้ใจร้ายมาก จงชิงอธิบายขอบพระคุณที่รับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ